ปวงชาวไทยน้อมใจบังคม โยกรประนมเหนือเศียรเกล้า ในวันเฉลิมพระชนม์ สมเด็จพระแม่เจ้า ปวงชาวประชาแสนปลื้มใจ
น้ำพระทัยใสสดชื่นเย็นผืนหล้า พระเมตตาคุ้มครองไทยแผ่ไพศาล ราชอบอุ่นบุญพระอภิบาล พระดลดาลทุกข์ดับระงับภัย ครบ 84 พรรษาราชินีนาถ พระช่วยชาติสังคมอุดมสมัย นามพระแม่ของแผ่นดินสืบศิลป์ไทย โลกอวยชัยแซ่ซ้องสดุดี สมเด็จพระราชินีศรีสยาม สิรินามเลิศนักอัครฤทธี พระคู่บุญสูงส่งองค์ภูมิ คือสมเด็จราชินีศรีชาติไทย ทรงเป็นแม่แห่งชาติราชร่มสุข ระดับทุกข์ทวยราษฎร์ชาติสดใส เป็นแม่แห่งศิลปชีพบางไทร ราชเทิดไว้เหนือชีพนิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในนามบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดสาขาแม่สอด